ท่านรัฐมนตรีก็เพิ่งลงนามไปเมื่อวันสองวันนี้นะครับในเรื่องการ ขอวัคซีนโควิดนะครับเพื่อที่จะ สำหรับ บุคลากรแล้วก็ ที่ได้รับการจ้างงานภายใต้โครงการ U2T นะครับ ในเพื่อที่จะให้ได้รับวัคซีน ในช่วงของการดำเนินงานเนี่ยนะครับก็ เสนอไปทั้งหมดประมาณ 63,000 คนนะครับซึ่งก็หนังสือก็ไปที่สบคไปแล้วนะครับก็นี่เป็นเรื่องที่ แจ้งให้ท่าน อธิการท่านผู้บริหารทราบนะครับในความคืบหน้านะครับ ในประเด็นถัดมาก็คือเรื่องที่สำคัญที่จะหารือวันนี้นะครับ ใน เนื่องจากในวันนี้นะครับในสถานการณ์โควิดเนี่ยท่านรัฐมนตรีเองเนี่ย นะครับก็อยากจะให้ทาง U2T เนี่ย ช่วยในการ ดำเนินการในประเด็นของ มีส่วนร่วมนะครับในการที่จะ แก้ไขปัญหาแล้วก็ป้องกันในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็เลยท่านก็เลยมีแนวคิดนะครับว่าในช่วงสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยทาง U2T เนี่ยเราจะสามารถดำเนินการอะไรได้บ้างนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ขอหารือวันนี้นะครับซึ่งในวันนี้ก็ ในที่ประชุมบอร์ดของ U2T ซึ่งมีท่านปลัดเป็นประธานเนี่ยก็อยากจะให้มหาลัยเนี่ยเข้าไปช่วยในพื้นที่ที่ดูแลใน 3,000 ตำบลนะครับในช่วงระยะเวลาของการก่อนที่จะเปิดเทอม คืออาจจะมุ่งเน้นไปที่โรงเรียนนะครับซึ่งตรงนี้เราก็เลยต้องเชิญประชุมในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวในรายละเอียดของการดำเนินการ กรอบดำเนินการยังไงเนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้เชี่ยวชาญท่านเพิ่มศักดิ์ได้นำเสนอแล้วเราอาจจะหารือกันนะครับว่า ทางมหาลัยมีข้อคิดเห็นยังไงว่าจะดำเนินการอะไรได้บ้างนะครับหรืออะไรไม่ควรจะทำอะไรควรจะทำนะครับ เพื่อจริงๆคือก็ต้องอยู่ที่ safety ของคนที่เราได้จ้างด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องทำงานโดยที่เขาเองก็จะมีความเสี่ยงนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ท่านผู้เชี่ยวชาญพันเพิ่มศักดิ์ได้เล่าถึงกรอบนะครับแล้วเราหารือกันอีกทีนึงว่าจะดำเนินการแบบไหนได้บ้างเชิญครับ
ครับก็สวัสดีครับทุกท่านก็สำหรับในเรื่องของ กรอบแนวคิดที่จะดำเนินการนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากที่ท่านรองสุประชัยครับได้เรียนในที่ประชุมทราบแล้วนะครับก็ ท่านรัฐมนตรีกับท่านปลัดก็มีนโยบายมาว่าตัวของโครงการ U2T เนี่ยเกิดมาจากปัญหาโควิดนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อมีสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นเนี่ย U2T เนี่ยก็ควรที่จะมีส่วนร่วมเข้าไปในบรรเทาปัญหาหรือแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับที่ทางครม.อนุมัติมาครับสำหรับในเบื้องต้นเนี่ยครับก็ทางสปอว.นะครับโดยคณะกรรมการบริหาร โครงการ U2T นะครับก็ได้กำหนดกรอบกิจกรรมในเรื่องของการบรรเทาแก้ปัญหาโควิดไว้2ส่วนหลักๆนะครับส่วนแรกนะครับก็จะเป็นกิจกรรมเชิงรุกนะครับตรงนี้ก็จะให้ทาง มหาลัยทั้ง76แห่งนะครับลงในทำในกิจกรรมเชิงรุกก็อย่างที่ท่านรองได้พูดนะครับก็คือเน้นความปลอดภัยของผู้เข้าร่วมโครงการเป็นหลักนะครับก็จะต้องมีการออกแบบมีการปรับปรุงโครงการให้เหมาะสมนะครับ ในกิจกรรมเชิงรุก 3,000 ตำบลเนี่ยครับก็เราอยากจะเข้าไปทำความสะอาด โดยการพ่นสเปรย์หรือโดยการฆ่าเชื้อนะครับในพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยงร่วมกันนะครับโดยเป้าหมายหลักของเราคือโรงเรียนนะครับซึ่งโรงเรียนเนี่ยจะเปิดเทอมในวันที่1มิถุนายนนะครับก็เป้าหมายของเรามีอยู่3ที่นะครับคือโรงเรียนนะครับคือศาสนสถานแล้วก็คือตลาดชุมชนนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราอยากจะให้ priority นะครับอยู่ที่ตัวของโรงเรียนก่อนนะครับตัวของโรงเรียนก่อน แล้วก็เมื่อเข้าไปในโรงเรียนทั้ง 3,000 ตำบลแล้วเนี่ยนอกจากการทำความสะอาดโดยการ ฉีดสเปรย์แล้วนะครับก็จะมีการในเรื่องของการจัดการขยะนะครับให้ถูกสุขลักษณะอนามัยนะครับแล้วก็การจัดหาสเปรย์อุปกรณ์นะครับต่างๆนะครับ รวมถึงในเรื่องของการสอนชาวบ้านหรือชุมชนเนี่ยครับทำอุปกรณ์ ที่เกี่ยวข้องนะครับที่ทำเช่นทำเฟสชิลด์นะครับหรือจะทำแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับแล้วก็จะมีการรณรงค์นะครับการติดเชื้อนะครับอย่างเช่นในเรื่องของ การเว้นระยะห่างนะครับในเรื่องของ social distancing ต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวทางสปอวเนี่ยก็จะมี งบประมาณสนับสนุนให้นะครับให้กับทุกมหาลัยทุกแห่งนะครับเป็นรายตำบลนะครับตำบลละ 10,000 บาทนะครับตำบลละ 10,000 บาทซึ่งก็เดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่าเราตกลงกันเรื่องในเรื่องของรูปแบบหรือกิจกรรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คิดว่างบประมาณเนี่ยคงจะโอนไปได้ประมาณช่วงสัปดาห์ที่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ กิจกรรมหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับแล้วก็การรณรงค์นะครับตรงนี้ก็เราก็จะเน้นในเรื่องของการรณรงค์นะครับให้ฉีดให้เรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับโดยทางสปอวเนี่ยจะทำแบนเนอร์นะครับส่วนกลางให้นะครับ ทำแบนเนอร์ส่วนกลางให้เราก็จะมีแบนเนอร์หลักๆก็คือในเรื่องของแบนเนอร์ที่เราจะรณรงค์ให้ สมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการ U2T กับมหาลัย 60,000 คนกับมหาลัย 76 แห่งเนี่ยดำเนินการ เข้าไปช่วยปัญหาอย่างไรนะครับแล้วเราก็จะมีป้ายของกิจกรรมหลักๆ5กิจกรรมที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับในเรื่องของการจัดการชุมชนการจัดการขยะในเรื่องของการสร้างความรู้ต่างๆเนี่ยครับแล้วก็ในส่วนกลางเนี่ยก็ทำแบนเนอร์ใหญ่ให้นะครับแล้วนอกจากนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยเราจะทำเป็นโควิดเป็น U2T โควิด Week นะครับในช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 28 พฤษภาคมนะครับ แล้วทางสปอวเนี่ยนอกจากทำในสื่อของแบนเนอร์แล้วเนี่ยเราก็จะทำในเรื่องของFacebook Live ให้นะครับโดยในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะขอความร่วมมือจากมหาลัยทั้ง76แห่ง 3,000 ตำบลเนี่ยส่งคลิปที่ท่านลงไปทำงานเนี่ยใน 3,000 ตำบลนะครับที่เกี่ยวกับการรณรงค์การฉีดวัคซีนการป้องกันโควิดเนี่ยส่งเข้ามาที่ส่วนกลางนะครับและส่วนกลางก็จะมีทีม PR นะครับดึงคลิปของท่านเนี่ยครับมารณรงค์มาโปรโมทในช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 28 เนี่ยครับผมแล้วก็หลังจากถ้าเกิด